เหรียญใหม่สวยงาม ซื้อจริง จ่ายจริง FC ส่งมาขาย ช่องประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเป็นช่องรับซื้อ และขายเหรียญกษาปณ์หายาก ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ที่ได้รับความนิยม ก็อย่างคลิปนี้ ปอปาจะพา FC ทุกคนทุกท่านฮะมาดูปอปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญจากนักสะสมท่านหนึ่งส่งถึงช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณโอเคเนาะเดี๋ยวปอปา พูดคุยกันไปทักทายกันไปเปิดกล่องกันไป นักสะสมท่านใดที่เห็นปอปาเปิดกล่องนะฮะเห็นปอปาเปิดกล่องแล้วเกิดนึกอยากจะได้เหรียญไปเก็บสะสมนะอย่างปอปาเปิดกล่องเนี้ยยกตัวอย่างนะฮะฉันอยากได้เหรียญในกล่องนี้อะไรประมาณเนี้ยก็ลองลุ้นมาถามแอดมินดูนะลุ้น FC ฮะโทรเข้ามาได้เลยสำหรับใครที่ต้องการ สอบถามเกี่ยวกับเหรียญพูดถึงว่าคนต้องการซื้อเหรียญนะนักสะสมที่ต้องการซื้อเหรียญนะฮะปอปาเปิดให้โทรเข้ามาถามแอดมินได้เลยนะ เปิดให้มาถามแอดมินได้เลย FC โทรเข้ามาเลยฮะปอปาขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วเนาะอะไรประมาณเนี้ยบางทีปอปาจะขึ้นท้ายคลิปบ้างอะไรบ้าง ก็โทรเข้ามาได้เลยฮะถามแอดมินว่าที่คุณปอปาเปิดกล่องไปเหรียญกล่องประมาณเนี้ยขายไปหรือยังอะไรประมาณนั้นเนาะก็ถามแอดมินดูกันบางทีปอปาก็อาจจะคลิปวิดีโอออก ก่อนหรือออกหลังEP ปอปามาขายเหรียญนะประมาณนั้นก็ไม่เป็นไรนะเราลุ้นมาถามแอดมินดูนะถ้าครั้งหนึ่งครั้งสองยังไม่ได้เราก็ถามไปเรื่อยๆเข้ามาหาจังหวะว่างจากเลิกงานเลิกการแล้วก็ลองมาถามแอดมินดูเนาะอ่ะวันนี้เราก็ได้เหรียญมา ประมาณนี้เลย FC เดี๋ยวป้าปาเทให้ดูเนาะประมาณนี้อ่ะมีเหรียญอะไรกันบ้างอันนี้เป็นใบรายการเหรียญใครที่ส่งเหรียญมา FC ป้าปาแนะนำว่าแนบใบสมุดบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยโอเคเนาะ นี่คือเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ยนี่คือเหรียญนี่คือเหรียญอ๋อวันนี้เหรียญเบาๆ FC ฮะเบาก็มีหนักก็มี <laughs> อันนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวปาขออนุญาตปาดเทให้ดูกันบ้างเนาะคลิปวิดีโอจะไม่ยาวเท่าไหร่หรอก FC งั้นก็จะไม่เห็นความชัดเจนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวปาขออนุญาตตัดเลยนะเพราะปานั้นใส่ถุงมือจะเปิดยากนิดนึง จะแกะปากถุงซิปยาก FC ฮะ นี่เป็นเหรียญ25 สตางค์รวงข้าวนะ เอ้ยโทษที FC 50 สตางค์รวงข้าวปีพศ2100เท่าไหร่23ใช่ไหม50 สตางค์รวงข้าวนี้เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะก็ประมาณนี้ FC ไม่ผ่านการใช้งานก็จะดูง่ายนะสีสันของเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นะสีเขาจะค่อนข้างสดใสเลย สวยงามสดใสเลย FC ฮะสังเกตดูเอาปายังชอบเลยเนี่ยเหรียญกระสาบใหม่แล้วดูยังไงก็สวยเดี๋ยวปาเปิดดูอย่างนี้นี่เป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานอยู่ตรงเนี้ยนะเนี่ยไม่ผ่านการใช้งาน แต่สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานนี้รู้สึกว่าจะเป็น25 สตางค์ใช่ไหมนี่ผ่านไหมไม่ผ่านแต่ว่าสีสันอาจจะไม่เท่ากันเท่าที่ควรเนาะถ้าเหรียญใหม่ๆเงี้ยแอดมินเขาก็อาจจะซื้อบ้างใน FC เนี่ยฮะนะอ่ะเนี่ย นี่เป็น25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์รวงข้าวนักสะสมเขาก็ส่งมาร่วมกับเหรียญหลักๆเนี่ย FC ฮะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 1 บาทปีพ.ศ. 2525 นะ ก็เหรียญชุดเนี่ยเขาจะมีข้อมูลนะ FC ฮะน่าเก็บสะสมนะพูดถึงจริงแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลของการผลิตก็คือด้านหน้าด้านหลังนี่คล้ายกันหมดเลยนะด้านหลังเป็นวัดพระแก้วใช่ไหมด้านหน้าเป็นรูปพระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ย FC ประมาณเนี้ยนึกออกไหมฮะเนี่ยนะเขาคล้ายกันหมดเลยปีพ.ศ. 2525 เหมือนกันหมดเลยนะรูปแบบหน้าหลังคล้ายกันแต่เขาจะผลิตออกมา 4 ปี ปีแรกกับปีพ.ศ. 2525 26 27 ยกตัวอย่างนะฮะแล้วก็ปี 28 ก็มีเหรียญปีที่หายาก FC ฮะก็มีนะอย่างปีพ.ศ. 2525 โค้ด 25 เรียกว่าโค้ดนะฮะดูที่ตัวนกวาอยู่ภาคใต้คำว่าบาทนะจะมีเลข 2 กับเลข 5 เลข 2 กับเลข 6 เลข 2 กับเลข 7 และเลข 2 กับเลข 8 ประมาณนี้ FC นะถ้าเป็นโค้ด 25 เนี่ยผลิตออกมา 4 ล้านกว่า น่าเก็บสะสมนะสักคนละชุดนี่ปาปาได้มา 2 ชุดวันนี้นะได้มา 2 ชุดเปลี่ยนที่ไม่ผ่านการใช้งานผิวทองกันเลยทีเดียวใช้ได้เลยแหละสีผิวนะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยปาปาได้มา 2 ชุดนะอย่างเงี้ย ปาปาบอกเลยนะฮะน่าเก็บสะสม เพราะว่าโค้ด25เขาหายาก26ก็เริ่มยากแล้วนะที่เราจะเห็นกัน ใครไม่เชื่อลองนะฮะมีเหรียญ1 บาทหลังวัดจะเก่าหรือใหม่ก็แล้วท่านลองดูที่ตัวนกวาอยู่ภาคใต้คำว่าบาทลองสังเกตดูนะฮะเราจะเห็นว่าจะเจอส่วนใหญ่จะเป็นโค้ด28และโค้ด27นะโค้ด26เนี่ยเริ่มจะหายากแล้วนะ ยากที่สุดก็เป็นโค้ด25ใครที่มีนะ FC ฮะสำหรับโค้ด25ปารับซื้อก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละ30-40 บาทประมาณนี้แหละเพราะว่าเขายังไม่เล่นหากันแรงแต่ปาบอกเลยนะฮะ เหรียญที่ผลิตน้อยแล้วก็อยู่ในข้อมูลของเหรียญชุดโค้ดหายากเนี่ยสักวันหนึ่งเขาอาจจะ ได้รับความนิยมนะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึก 10 บาทที่ระลึกก็จะมีเหรียญหลักๆเลย FC 50 บาทที่ระลึกสีเดียวใช่ไหมนี่ตรงนี้เป็นเหรียญที่มีราคาแพงกว่าเหรียญวาระย่อยๆก็ดูเอาไว้ FC ฮะก็ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ปะปาเล็กบ้านหลังใหญ่เลยนะฮะนะเนี่ยวาระเนี่ย นะปะปารับซื้อสูงกว่าวาระย่อยๆนะฮะมีวาระย่อยๆด้วยหลายเหรียญหลายวาระแต่วาระเนี่ย ก็ราคาแพงกว่าวาระย่อยๆจำราคาไม่ได้ละ FC ต้องไปถามแอดมินเอาแอดไลน์เพื่อนๆไปคุยกับแอดมินเอานะบางทีใช่ปะปาจำทั้งหมดเลยนะเพราะว่าราคาเหรียญเขาเคลื่อนตลอดเวลาใช่ไหม เมื่อ2 ปีจนถึงวันที่ผ่านมาราคาเหรียญเขาจะขยับขึ้นขยับลงตลอดเวลาแต่แอดมินก็จะแม่นยำกว่าเอาง่ายๆว่าเนี่ยวาระเนี่ยฮะ FC บ้านหลังใหญ่แล้วก็กล้วยไม้อาเซียนครั้งที่6นะ อ่ะแล้วก็วาระนี้ เนี่ย FC เนี่ยแล้วก็การไปรษณีย์ อันนี้ก็บ้านหลังใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เจ้าฟ้านักวิจัยคร่าวๆตรงนี้ FC ฮะมีราคาแพงกว่าเหรียญ10 บาท นิกเกิล10 บาทสีเดียวนะตรงเนี้ยก็เป็นอีกหลายเหรียญที่มีราคาแพงกว่าวาระย่อยๆก็ต้องเข้ามาศึกษากันด้วยนะปาปาจำราคาไม่ได้จริงก็ไปคุยกับแอดมินเอาไม่เป็นไรนะฮะหลักๆเลยเนี่ยถ้าขายเหรียญจริงก็ต้องไปหาแอดมินอยู่แล้วนะแอดมินเขาจะทำตารางของเหรียญแล้วก็เขาจะดูเองนะเขาขายออกวันนี้ได้ราคาตลาดเหรียญเล่นหากันเท่าไหร่เลยประมาณนั้น ราคาของเหรียญไม่มีคำว่านิ่งนะบัดนี้ FC ครับวันหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะเราจะเห็นว่า2 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมปาปาจะขาย จะซื้อเหรียญเข้ามาเนี่ยวันนี้ราคาอยู่แค่นี้พรุ่งนี้ราคาต่ำลงละอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยจะสูงเว้นแต่ปาปาอยากได้จัดๆนะก็จะตั้งเหรียญนั้นเหรียญนี้ขึ้นมาให้ราคาสูงแป๊บนึงปาปาได้พอแล้วปาปาก็หยุดอะไรประมาณนี้เป็นสีสันของช่องไปนะโอเคเนาะจังหวะที่นักสะสมเขาถามมา เราก็เพิ่มราคารับซื้อให้เป็นระยะระยะไปก็มีนะก็ขายออกก็คล้ายๆกันนั่นแหละฉะนั้นก็ใครที่อยากรู้ราคาเหรียญจริงๆเนี่ยนะหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่บอกราคามาเลยเนี่ย ทุกคลิปปาปาจะวางช่องทางการติดต่อไว้ให้ปาปาแนะนำนะให้เข้าไปหาแอดมินเลยแอดไลน์เพิ่มเพื่อนว่าจะเป็น ID ไลน์หรือว่าไลน์เบอร์โทรเข้าไปหาแอดมินได้เลยนะโอเคนะวันนี้เราก็ได้เหรียญ มาหลายเหรียญพอสมควรนะก็เป็นเหรียญชุดหายากใช่ไหมฮะก็บอกว่าใช้คำว่าชุดหายากแล้วกันนะ แล้วอย่างเงี้ยเราก็ให้ติดมาที่ปาปาจังหวะแอดมินเขาจะรู้นะจะมีนักสะสมมาถามเขานึกออกไหมมาถามเขาว่าเหรียญนั้นเหรียญเนี่ย ทางช่องมีอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะแอดมินเขาก็จะติดต่อคุยกับเจ้าของเหรียญที่มีเหรียญสะสมไว้นะเขาแอดมินเขาก็จะถามต่อไปหาเจ้าของเหรียญแบบเนี้ยนะบอกว่าส่งมีแล้วส่งมาด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยนะอย่างเหรียญหาง่ายใช้คำว่าเหรียญหาง่ายนะฮะ FC สำหรับ25 สตางค์รวงข้าวแล้วก็50 สตางค์รวงข้าวนะเราต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายเดี๋ยวใครมาเห็นปาปาเปิดกล่องแบบนี้นะเพราะแอดมินเขาบอกว่ารับซื้อได้แค่เหรียญละ2 บาท 3 บาทสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็จะบอกว่าราคาถูกจังอะไรอีก FC ฮะนะที่เห็นกองไว้อย่างละ10-20 เหรียญอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีราคาระดับเหรียญละเป็นพันเป็นหมื่นใน FC นะปาปาจะ บอกให้ได้ทราบกันนะใครที่เก็บไว้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญใหม่ก็ตามฉะนั้นเราต้องเชื่อในความเป็นจริงนิดนึงเนาะประมาณนี้ FC นะเหรียญ25 สตางค์ลงข้าวกับ50 สตางค์ลงข้าวไม่มีราคาหลักพันหลักหมื่น นะเป็นปกติธรรมดาเนี่ยถึงจะเป็นปั๊มผิดพลาดพระเศียรตรงพระเศียรขวาอะไรก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะยกเว้นแต่ว่าปั๊มแบบ <laughs> เอาง่ายเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยไม่มีราคาแพงก็แล้วกันนะก็เห็นว่าปลาขายออกไหมล่ะเหรียญละ ไม่กี่บาทเองไม่ถึง10 บาทกันด้วยที่จริงราคาเขาก็น่าจะสูงกว่านั้นแหละ FC เขาไปเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่เราก็ต้องไปตามทิศทางการตลาดด้วยใช่ไหม ประมาณนั้นแหละไม่ว่าช่องไหนเขาก็ไปทิศทางการตลาดร่วมกันฉะนั้นก็ราคาเหรียญไหนที่บอกว่าปาปาบอกว่าไม่สูงไม่มีราคาหลักพันหลักหมื่นปาปาเอาความจริงมาพูดให้ฟังเลยเราเห็นเหรียญชัดแบบนี้ใช่ไหมช่วงนี้ช่องหลอกๆเยอะปาปาก็ต้องใช้คำพูดว่าไม่มีหลักพันหลักหมื่นสำหรับเหรียญนี้ปาปาก็จะบอกไปแบบนี้เลยนะเราจะได้ไม่ไปโดนเขาหลอกโอเคเนาะก็ผ่านมาเกือบ10 นาทีแล้วขอบคุณเจ้าของเหรียญ แล้วก็ขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะหากเป็นนักสะสมที่เพิ่งมาค้นพบช่องของปาปาใหม่ๆหากคลิปช่องของปาปานั้น พอจะมีประโยชน์สำหรับท่านป.ปลา ขอให้ช่วยกด ติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กับช่องของป.ปลาด้วยไปเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่เนาะใครที่ต้องการส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาอยากขายเหรียญหรืออยากรู้อะไร FC ก็สามารถก็ add ไลน์เพื่อนๆก่อนละกันนะสำหรับใครที่จะขายเหรียญ ที่ให้ add ไลน์เพราะว่าอย่างน้อยๆ FC ฮะต่อให้โทรมาถามเนี่ยแอดมินเขาจะบอกว่าอ๋อปีนี้รับซื้อเราจะถามว่าราคาเท่าไหร่ล่ะ แอดมินก็ตอบไม่ได้นะฮะเพราะเขาไม่เห็นรูปเหรียญนึกออกไหมเพราะสภาพผิวเหรียญนั้นไม่เหมือนกันหมดหรอกบางเหรียญผ่านการใช้งานมากบางเหรียญผ่านการใช้งานน้อยอะไรประมาณนั้นก็มีทางเดียวก็คือ ไม่ว่าจะเป็น ID Line หรือว่า Line เบอร์โทรป.ปลาขึ้นไว้ใต้คลิปวิดีโอตรงเนี้ย add ไลน์เพื่อนๆให้ได้ก่อนนะแล้วคุยแอดมินแล้วก็จะได้ส่งรูปเหรียญให้เขาดูนะถ้าใครที่โทรมาในแอดมินเขาจะสรุปเร็วเพราะเขาไม่ค่อยว่าง เพราะไม่ใช่ว่าไม่ค่อยว่างหรือว่าเล่นตัว FC เพียงแต่ว่าเราวางช่องทางการติดต่อให้ท่านได้ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาแล้วเนาะ ทำตามกฎท่านก็จะได้รู้อะไรเร็วขึ้นสำหรับการจะส่งเหรียญขายโอเคนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ